ครับวันนี้ก็ผมชินแม็กท็อปนะครับก็มาอยู่ที่ตึกมาลีนนท์วันนี้เรามาบริจาคเงิน ช่วยเหลือน้ำท่วมจากคอนเสิร์ตที่เราได้จัด 50,000 บาทนะครับ ที่ได้กำไรที่จัดที่สวนสโมเมื่อ วันก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็บริจาค ปุ๋ยเคมีแม็กท็อปธาตุอาหารรองเสริมไปอีก 1,000 ลูกครับรวมแล้วก็มูลค่าประมาณ 500,000 กว่าบาทครับผม อีกก็ได้มอบให้กับพี่สรยุทธให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมปุ๋ยตัวนี้นะครับก็ จะสามารถที่จะ ช่วยท่านได้ก็คือประหยัดงบประมาณในการ ตัดเตรียมดินใหม่ ก็ยังไงก็ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ท่านได้ไปทดลองใช้ดูแล้วเนี่ยมันดียังไงก็ ฝากกลับมา <laughs> นึกถึงเรา แม็กท็อปด้วยแล้วกันครับผมครับ ครับผมชินแม็กท็อปนะครับก็ฝาก ต้องขอฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ที่เราจะไปร่วมกันทำเพื่อเกษตรกรไทยและก็คนไทยของเราอีก ครั้ง ในครั้งต่อไปด้วยนะครับผม ก็ ผมชิน แม็กท็อป และนายแม็กท็อปและชินแม็กท็อป ก็ ทำอะไรต่อไป ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับ
เทปสุดท้ายของน้ำท่วมเราเล่าเรื่องน้ำท่วมมาหลายเทปมากครับเทปนี้เราก็เล่าเรื่องน้ำท่วมใน
ส่งท้ายส่งท้าย
ส่งท้ายเฮ้ยอย่าหลับ
เฮ้ยเติ
เฮ้ยอย่าหลับช่วยทำมาหากินก่อนเร็วเฮ้ย
ร์ด
ทำมาหากินก่อน
ก็มันแบบว่าบรรยากาศดีหมอนก็นิ่ม
นะ
นั่นเห็นไหม
นั่น
คุณวาสินีเธอตัวหนักอ่ะ
ซะอย่างงั้น เทปนี้ครับเราก็เล่าเรื่องประสบการณ์เรากัน
ที่เราไปช่วยมาทั้งหมด
ที่เราไปช่วยงานสรุปคือคนไทยไม่ตายด้วยน้ำท่วมครับแต่จะตายด้วยคนไทยขาดน้ำใจซึ่งกันและกัน
ถูกต้องไปดู
ไปดูกันครับ
หนีน้ำท่วม
หนีน้ำท่วมครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เดิมครับเป็นอาทิตย์ที่ 4 ติดต่อกันครับ
เหตุผลที่มาอยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่ยังน้ำไม่ท่วมนั่นเองค่ะน้องแป้งกับจอยแล้วก็พี่แฮกก็เลยอพยพตัวเองมาอยู่ที่นี่
ที่นี่คือ Photo Hut 81 ครับผมในปั๊มเชลครับติดกับ บิ๊กซีลาดพร้าวนะครับเป็นที่ที่น้ำยังไม่ท่วมและที่สำคัญผมมาเพราะรถคันนี้ครับ
ไม่ใช่คันนี้มีใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้ที่นี่มีรถ ก็บอกว่าเป็นรถทหารนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวเราคงมาได้พูดคุยกันว่ารถคันที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเขาไปทำอะไรกันบ้าง
พอออกไปเนี่ยมันเกิดจากพี่คนหนึ่งซึ่งอยู่ช่อง3เป็นฝ่ายช่างของช่อง3เนี่ย
ค่ะ
ขอว่าจะเอารถคันนี้ไปช่วยญาติเราก็เลยเอารถคันนี้ก็เอาออกไป
คือเติมน้ำมันใส่แบตแล้วออกไปเลยเงี้ยค่ะ
เพราะ ออกไปเลย
ฟังวิทยุไหมคะเดี๋ยวเปิดวิทยุให้ฟัง
มันเก่ามากเลยนะเธอ
ระวังหลุดครับเวลามาเนี่ยครับ
อย่าเล่น
ช่วยกรุณาอย่าเล่นครับของเป็น prop ของวางเนี่ยเก่าจริงนะครับ
จะบอกว่าความพิเศษของที่นี่คือทุกอย่างที่นี่เก่าจริง
ทุกอย่างที่นี่ครับเป็นผลผลิตและผลร่วมกันนะครับผมใช้คำนี้ว่าเป็นผลผลิตและร่วมกันของคนในชุมชนคุณเชื่อไหมครับว่ามันคือพิพิธภัณฑ์ผมใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านพื้นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนจริงๆ
พื้นบ้านจริงๆอ่ะ
เพราะว่าคนในชุมชนรอบๆข้างละแวกนี้ครับพอเห็นเราทำโครงการนี้เนี่ยก็เอาสิ่งของมาให้เราจัดแสดงนะครับให้ความอนุเคราะห์เราไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายรถของใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นที่น่าชื่นชมนะครับคนไทยในสังคมนี้ควรร่วมมือกันครับเพื่อสิ่งดีๆที่จะมีในสังคมคุณเอง
ถูกต้องค่ะแล้วก็เทปที่จะไปดูครั้งนี้ก็จะเป็นเทปที่รวบรวมเขาเรียกอะไรวิถีชีวิตชาวบ้าน
ครับ
ความน่ารักของชาวบ้านในการไปเยือนพิษณุโลกบ้านน้องแป้งเองค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงของกลางวันที่เราไปเที่ยววัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารไปสักการะพระพุทธชินราชที่ติด สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในวัดใหญ่ครับวัดประดิษฐานของพระพุทธชินราชครับที่เรา
แล้วก็ช่วงกลางคืนเราก็ไปลอยกระทงกันฉันรู้ว่าเธอไม่ได้นึกถึงลอยกระทง
นี่ถึงสาวลำวง
วันนี้ หนังสือสารวงเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักมากนะ
น่ารักมาก
อ่า
ก็คือคุณผู้ชมผมเคยบอกพี่โจยบอยว่าพี่โจยบอยครับ ไทยริทึมของพี่เนี่ยมีไปทั่วประเทศเพราะว่านั่นคือจังหวะพื้นบ้านจังหวะแบบไทยๆครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสาวรำวงในจังหวะแบบไทยๆสามช่าคอมโบนะครับที่อยู่กันมานานมันสนุกแค่ไหน
แต่เด้มีหมุนด้วยมีหมุนด้วยจึงจึงจึง
แน่มันไม่ได้มีแต่คนแก่เลยนะอย่างที่เราคิดมีแต่รุ่นๆอย่างนี้นะจ๊ะไปเต้นกัน
ไม่ใช่ละ
รุ่นไหนรุ่นแบบนี้
รุ่นสาว
คุณครับคุณเคยออกกำลังกายด้วยแอโรบิกหรือ body combat อันเนี้ยเหนื่อยกว่า
ไปดู
รับรอง
คุณผู้ชมเห็นกิจกรรมด้านหลังของป๊าแป้งกับจอยไหมคะ มันคือ รำวงย้อนยุคนั่นเองวิธี การละเล่นของเขาคือเขาจะมีสาวๆรำวงใส่กระโปรงสีชมพูบานๆแล้วก็จะซื้อตั๋วตัวละ5 บาทแล้วเราชอบใครรักใครแล้วก็ไปโค้งเขามาเต้นกับเรา
แต่กำลังอึ้งกับทีวีเครื่องนี้มากกว่า
แม่มาขายหัวเราะเหรอ
นี่เขาอึ้งกับผมขายหัวเราะเด็กๆเคยอ่านเปล่า
ฉันอุตส่าห์เล่นมุกขายหัวเราะ
อ้าวเขาเคยมีแต่เป็นเล่มเล็ก
โอ้ยเล่มเล็กกันนะเล่มเล็กไม่เก่าเท่าเล่มใหญ่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ออกมาแรกๆเป็นเล่มใหญ่
เมื่อก่อนเขาเป็นไซส์นี้นะครับ
7 บาท
สำนักพิมพ์บริษัทเขาก็พิมพ์หนังสือขายหัวเราะมาในยุคแรกๆนะก็จะเป็นเล่มใหญ่ๆ
เฮ้ยมันก็เหมือนคล้ายๆสมัยนี้
นะครับ สมัยนี้คือจะเป็นการ์ตูน3ช่องเล็กๆเล่าเรื่องจบใน3ช่องนะ
นี่ก็มี3ช่องแต่ช่องใหญ่
ก็เหมือน
อันนี้ดูได้ไหมอ่ะ
ดูได้ครับ
แต่ปุ่มมันหลุด
ดูได้แต่ปุ่มมันหลุดเลยยังไม่อยากเปิดแค่นั้นเอง
เป็น JVC นะจ๊ะ
หลาย นึกถึงสมัยแบบหลายๆปีก่อนที่คนเอาเนี้ยไปทำตู้ปลานึกออกไหม
เอาเลย เออ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นของหายากอ่ะ
เออ
แป้งเกิดไม่ทันอันเนี้ย
คนคนนั้นที่เอาไปทำตู้ปลาป่านนี้คงเทปลาทิ้ง
เออ
แป้งเกิดมามันเป็นซิงเกิลแล้วอะ
จะบอกว่าของเก่าโบราณวัตถุครับมันไม่ได้มีคุณค่าที่มันเก่าครับมันไม่ได้แพงเพราะว่ามันเก่าแต่มันแพงเพราะว่ามีเรื่องราวที่มันเล่าด้วยตัวเองนะครับ
เป็นแบบ ใช่ อันเนี้ยเป็นรอยแบบเหมือนรอยโดน
วิธีดูของเก่าวิธีดูของเก่าคือดูที่เรื่องราวศึกษาที่ประวัติศึกษาที่มาที่ไปอย่าไปดูเลยครับว่ามันจริงหรือปลอม
ไม่ต้องไปดูหรอกว่าจริงว่าปลอม เนี่ยพี่แอมลองคิดดูดิอันเนี้ยมันเป็นรอยอ่ะอาจจะเกิดจากเด็กๆอ่ะเอามือมาขูดซึ่งเด็กคนนั้นที่ทำเป็นรอยแบบเนี้ยป่านนี้อาจจะโตเป็นคุณย่าคุณยายแล้วก็ได้อะ
นี่คือทั้งหมดครับของ YES_I_AM และ Hangover Plus ครับในปีที่ผ่านมานะครับปีหน้านะครับเราก็ยังคงกันอยู่ในชื่อของ YES_I_AM ครับผม
ยังคงอยู่ในชื่อของ YES_I_AM
เราจะเป็นเหมือนรายการอื่นไหมที่แบบเป็น YES_I_AM ปี 2
ปี 2
นั่นแหละครับผมจะทำเองว่าเป็น YES_I_AM ปี2
ไม่เอา Yes I Am 2 ขวบคุณผู้ชมลองโหวตใน Facebook ว่าเอาปี2หรือเอา Yes I Am 2 ขวบ
นะโหวตเข้ามาได้ครับทาง Facebook นะครับ search เข้ามาที่ email address ครับ yes_i_am_hp@hotmail.com นะครับ search เข้ามาใน Facebook นะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์กันมาโหวตกันหน่อยว่าจะเป็น YES_I_AM ปี 2 หรือ YES_I_AM 2 ขวบ
3 ขวบ
เอ้ยมันต้อง1
นะ
ขวบดิ
อ้าว
เอาก็ขึ้นสู่ปีที่2 ขวบไง
อ๋อ
อ๋อ
เขาต้องให้นับก้าวต่อไปเพราะเราจะได้มีปีที่10
แล้วก็คุณผู้ชมนะครับที่ต้องการดูเทปย้อนหลังของเรานะครับทุกๆเทปนะครับสามารถชมได้ที่ YouTube นะครับของรายการนะครับ search คำว่า YES_I_AM 361 นะครับคุณเข้าไปดูได้ทุกๆคลิปของรายการและทุกๆคลิปที่เฮฮาปาจิงโกะของเรานะครับ
โอ้ยเทปนี้ของเราออกก่อนหวยออกปะ
โอเคเอาก่อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
361 361
361 361
ใบหวยเดี๋ยวกูก็โดนจับอีกแค่นี้เขาก็ด่า
โดนจับอะไรซื้อรัฐบาล
เออ
โอเคนะครับพบกันใหม่นะครับปีหน้าฟ้าใหม่เราเจอกันใหม่ครับ
อ่ะ
ทุกวันศุกร์ครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับทาง True Vision 72 Speed Channel ครับนี่คือรายการ Yes I Am
Yes I am เฮ้ยเดี๋ยวปีใหม่เราต้องเข้าดาว5 4 3 2 1สวัสดีปีใหม่
สี่
ใหม่สวัสดีค
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
รับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยๆครับขอให้รวยๆทุกคนนะครับ
รวยๆเฮงๆสวยๆรวยๆสวยๆรวยๆ
ขอ ให้รวยขอให้สวยขอให้คิดอะไรก็สมปรารถนาขอให้แบบแป้งเลิศสวยและรวยมาก
ขอให้ไม่สวยแต่ตลกมาก
ขอบ้างขอบ้าง
ขอให้ทุกคนคนไทยรักกันครับ
โอ้
โอ้โห
ย
เย้
หล่อเวอร์
คำพูดนายหล่อมาก
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เวลาไปอยู่บ้านเก่าเนี่ยก็จะนึกถึงคนสมัยเก่าๆนะครับ สมัย 2500 ครับ ยุคเจมส์ดีนรุ่งเรืองครับเขาจะแบบว่าแว็บเต็มหัวนะครับ ใช้ตันโจแบบโปะเข้าไปนะฮะหวีส่งทรงเอลวิส5หวีครับหยิบออกมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ต้องสะบัดมือโยกหนึ่งที นะฮะเนี่ยเขาจะมาอย่างนี้นะหยิบมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยหวี ถามว่าทำไมถึงต้องสะบัดใช่ไหมน้ำมันมันติดมือ มันก็เลยต้องสะบัดออก
เฮ้ยมันต้องมีท่าถ่ายรูปเก่าๆด้วยไงเดี๋ยวนี้ถ่ายสองนิ้วแต่ก่อนผู้ชายต้องอย่างนี้
เมื่อก่อนก็ถ่าย 2 นิ้วใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ถ่าย2 นิ้วอ่ะเมื่อก่อนก็ถ่ายท่านี้
เอาสักต้องถ่ายแค่นี้ มองฟ้ามองดินมองอะไรก็ไปแต่ไม่มองกล้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ